เนื้อ Wagyu คืออะไร และมีความพิเศษยังไง ทำไมหลายคนถึงยอมจ่ายเงินในราคาสูงๆเพื่อซื้อมัน วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยที่หลายๆคนสงสัยกันค่ะ MEATO.Bkk คัดเลือกเนื้อชั้นดี ส่งถึงมือคุณสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับเนื้อ Wagyu กันค่ะ ว่าเนื้อ Wagyu คืออะไร แล้วทำไมหลายคนถึงยอมจ่ายเงินในราคาสูงๆเพื่อซื้อมัน เนื้อ Wagyu คือคำเรียกเฉพาะซึ่งหมายถึงเนื้อวัวญี่ปุ่น เนื้อวัวที่ได้รับการยอมรับให้เป็นเนื้อ Wagyu มีทั้งหมด สี่ ชนิด เป็นสายพันธุ์ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในญี่ปุ่น โดยคำว่า Wagyu มาจากคำภาษาญี่ปุ่น คือ วะ ที่แปลว่าประเทศญี่ปุ่น และกิว ที่แปลว่าวัว เอาละค่ะ ในเมื่อรู้ความหมายของ Wagyu กันแล้ว เรามาดูกันค่ะ ว่าเนื้อวัวที่ได้รับการยอมรับให้เป็นเนื้อ Wagyu ทั้งหมด สี่ สายพันธุ์เนี่ยมีอะไรกันบ้าง สายพันธุ์แรกเลยคือ Japanese Black หรือวัวญี่ปุ่นขนดำ เนื้อโกเบและเนื้อมิยาซากิเป็นเนื้อวัวสองยี่ห้อที่มีชื่อเสียงที่สุด และ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อวัวนี้มาจากโคดำญี่ปุ่นค่ะ สายพันธุ์ที่สองคือ Japanese Brown หรือวัวญี่ปุ่นขนสีน้ำตาล โดยทั่วไปวัวสีน้ำตาลของญี่ปุ่นจะมีวัวฮิโกะและโทสะ Wagyu ค่ะ ซึ่งลักษณะเด่นเฉพาะมากที่สุดก็คือเนื้อแดงนั่นเอง สายพันธุ์ที่สามคือ Japanese Poll หรือวัวญี่ปุ่นไร้เขา โดยจะเลี้ยงในเมืองฮากิของจังหวัดยามากุจิ ซึ่งมีการจัดส่ง สามถึงสี่ ครั้งต่อเดือน จึงทำให้เป็นสินค้าที่หายากมาก และสายพันธุ์ที่สี่ สายพันธุ์สุดท้ายคือสายพันธุ์ Japanese Shorthorn หรือวัวญี่ปุ่นเขาสั้น ซึ่งเป็นวัวที่เลี้ยงในพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็นมากเลยค่ะ เช่น ฮอกไกโด อาโอโมริ อาคิตะ และอิวาเตะ เป็นวัวที่ให้เนื้อแดงมากเลย จากที่กล่าวมาทั้งหมด สี่ สายพันธุ์ สายพันธุ์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสายพันธุ์ที่อร่อยที่สุด ก็คือสายพันธุ์วัวญี่ปุ่นขนดำนะคะ ซึ่งสายพันธุ์นี้จัดได้ว่ามีราคาสูง แต่รสชาติดีอร่อย โดยเฉพาะลายเนื้อนั้นมีไขมันแทรกอย่างสวยงาม มีความนุ่มของเนื้อด้วยค่ะ เรียกได้ว่าแทบละลายในปาก และเนื้อสายพันธุ์ดีขนาดนี้มีหรอคะที่เราจะไม่นำมาให้เพื่อนๆได้ลิ้มลองกัน สำหรับคนที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook MEATO.Bkk นอกจากคุณจะได้เนื้อวัวที่มีคุณภาพแล้ว ราคายังคุ้มค่ามากๆอีกด้วยค่ะ ส่วน อี พี หน้าเราจะนำความรู้ดีๆอะไรมาฝากห้ามพลาดนะ ใครดูคลิปนี้แล้วช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย